สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ เราลง base makeup เรียบร้อยแล้วรองพื้นนะคะ เป็นการรีวิว ทุกคนน่าจะดูไปแล้วนะรีวิวคือด้านหนึ่งนะคะ เป็น cushion จองซามุนและอีกด้านหนึ่งเป็น cushion รันนะคะ มาเปรียบเทียบกัน ทุกคนว่าเป็นยังไง ถ้าเกิดทุกคนดูคลิปนี้แล้วมาดูคลิปนี้นะจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราจะรีวิวลิปสติกค่ะ ซึ่งเป็นลิปสติกที่อยู่กับปามาเนิ่นนานแต่ก็ไม่ได้รีวิวแล้วก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็คือลิปสติกดาวนั่นเองนะคะ นี่ <laughs> น้องดาวนั่นเองนะคะ คือแบบว่าเป็นลิปกระปิ๋วหลิวจิ๋วหลิวมาก นี่นะคะ น้องดาวแบบนี้เลยนะคะ ก็มีทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะคะ มันไม่มี ชื่อรุ่นชื่อแบรนด์บอกแล้ว เพราะดิฉันทิ้งแพ็กเกจอะไรไปเกือบหมดแล้วนะคะ ก็เหลือเป็นน้องดาวแบบนี้ ซากอารยธรรมมารีวิวเท่านั้นนะคะ ก็เป็นเนื้ออารมณ์เหมือน matte matte หน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ matte มากเป็นลิปแบบหมุนนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูอันนึงก็แล้วกันเป็นแบบสีสันสีสันหน่อยก็คือ น้องดาวส้มอันนี้อ่ะ น้องดาวส้มเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดออกมา ก็จะเจอกับ ลิปนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มที่สีน้องดาวส้มนี่เลยดีกว่านะคะ ก็จะเป็นสีแบบส้มอิดอิดหน่อยนะคะอ่ะอันนี้น้องดาวส้มนะคะ เป็นสีแบบอิดอิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวลงที่ปากเลยนะคะ ก็ สีชัดเจนนะ กลิ่นก็คือมิพึงประสงค์เท่าไหร่นะคะ <laughs> กลิ่นไม่สบาย จมูกเลยเฮ้ยแต่สีมันชัดนะ แล้วมันก็จะขอเอามาลงที่แก้มด้วยเนาะ มันจะได้แบบ ไปในทิศทางเดียวกันเนาะ ลงแก้ม นิดหน่อย สำหรับสีน้องดาวส้มนะคะ ก็จะเป็นสีแบบโทนอิฐหน่อยนะคะ เป็นส้มอิฐเนาะ แต่ว่าก็สวยนะ ดูก็ถือว่าโอเค แล้วก็มาลงแก้มนะคะเดี๋ยวต่อไปสี ที่สองก็คือเป็นน้องดาวเหลืองนั่นเองนะคะสำหรับสีน้องดาวเหลืองนะคะ ก็จะเป็นสีส้มเลย นี่ส้มเลยนะคะ ทุกคนอ่ะก็ลงที่ปากเลย สีชัดนะเธอทุกคนดูดิ เราไม่ลงเต็มปากนะคะ เราใช้วิธีการเอานิ้วแตะๆเกลี่ยๆเอาเนาะเพราะว่ามันสวยดี แล้วก็กลิ่นก็ มันเป็นกลิ่นที่ไม่โอเคเลยอะ่ะ แล้วก็ลงที่แก้มด้วยนะคะ อ่ะลิปน้องดาวสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นโทนส้มเนาะซึ่งมันดูแบบสดใสมากแล้วมันทำให้หน้าเราแบบพอปขึ้นมานะคะ ดูแบบดูเด่นขึ้นมา แล้วก็แบบเฮ้ยหน้ามันดูแบบใสๆขึ้นดูสว่างขึ้นจากปกติก็คือสว่างอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้ใช้ cushion ที่มันมีสีค่อนข้างสว่างนะคะ แต่ว่าสีมันสวยมากเลยพอมาลงแก้มแล้วก็ลงปากนะคะ น้องดาวตัวต่อมาค่ะ ก็คือดาวส้มอ่อนนั่นเองนะคะ น้องดาวส้มอ่อนก็จะเป็นสีแบบนี้จะมีความอิฐขึ้นมานะคะ เป็นแดงอิฐเนาะอันนี้จะเป็นอันแรกมันจะเป็นแบบส้มอิฐเนาะอันนี้น้องดาวส้มอ่อนก็จะเป็นแบบส้มอิฐเอ้ยแดงอิฐมีความแดงผสมเข้ามานิดนึงอะนะคะอ่ะลงที่ปากเลย อันนี้มีกลิ่นแบบเบอร์รี่เบอร์รี่หน่อยๆแต่ละอัน แต่ว่า3อันที่ผ่านมากลิ่นไม่ผ่านนะอันนี้กลิ่นผ่านอันเดียว ก็มาลงที่แก้มเนาะสีนี้น่ารักนะสำหรับตัวปาล์มอะสีแบบสีแดงๆอะไรเงี้ยมันจะเข้ากับปาล์มมากที่สุดในบรรดาแบบส้มอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้ไอ้สีส้มส้มเหลืองป่ะมันแบบมีความแบบสดใสอะอันนี้ก็น่ารักเป็นแบบความแดงๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็สีสวยอีกเหมือนกันนะคะ สีก็น่ารักสีแบบสดใสมากๆ แล้วก็ตามอ่ะชอบเลยสำหรับมันก็จะมีความอิดๆหน่อยแต่ก็มันก็สวยอะนะคะ ก็ทั้ง3สีก็สีแตกต่างกันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ เป็นสีชมพูซึ่งก็เป็นโทนชมพูเลยสวยมากเป็นสีแบบชมพูตุ่นๆอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสีแบบสุภาพ ใช้ได้ทุกคนแหละทั้งผิวขาวผิวเข้มนะคะ อันนี้ก็จะมีกลิ่นแบบเบอร์รี่เบอร์รี่แต่ว่าน้อยกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ แล้วก็สบายปากคือดูจากการใช้เนี่ยปั๊มว่าปั๊มอ่ะมันเล็กมากนะมันปั๊มใช้ไปค่อนข้างที่จะเยอะนะดูดิมันมีการแบบลดขนาดของมันนะแสดงว่าสีเนี้ยปั๊มชอบคือปั๊มไม่ได้หยิบเข้ามาใช้เลยคือแบบไม่ได้หยิบมารีวิวหรือว่าหยิบมาทำการ how to อะไรเลยนะคะทุกคนก็วันนี้แบบจัดตรงเก๊ะก็เลยเฮ้ยเห็นอยู่แล้วยังไม่เคยเอาออกมาพูดคุยให้ทุกคนได้รู้จักกันได้เห็นอะไรเงี้ยก็อ่ะสักหน่อยรู้สึกแบบเฮ้ยโอเคเลยนะก็เป็นสีชมพูที่ใช้ได้ทุกๆผิวแหละผิวขาวผิวขาวเหลืองผิวโทนสีน้ำผึ้งเลยเพราะว่ามันเป็นสีชมพูตุ่นๆที่มันจะมีความสุภาพนะคะแล้วก็สีน่ารักมากๆเลยลงปากลงแก้มน่ารักแบบดีอ่ะคือแบบลุคเป็นธรรมชาติเป็นโทนสุภาพเงี้ยใช้ได้ everyday look หรือว่าจะไป party look ก็ได้นะคะต่อมาค่ะเป็นน้องดาวม่วงนะคะสีน้องดาวม่วงก็จะเป็นโทนชมพูที่มันมีความม่วงๆนิดนึงอะนะคะสีแบบนี้ก็เป็นสีที่ฮิตอยู่เหมือนกันนะคะหน้ากลับมาขาวอีกแล้วนะคะอ่ะทาลิปหน่อย มันจะมีความแบบชมพู คืออารมณ์เหมือนชมพูบานเย็น แต่ว่าก็ไม่ขนาดนั้นอะนะ แต่ก็อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสี cool tone ไหมทุกคน คือแบบ มันดูเป็นแบบชมพูม่วงๆหน่อยอะบาร์บี้บาร์บี้หน่อยอะซึ่งแบบ ในปีที่แล้วค่อนข้างจะฮิตนะ เพราะว่าแบบมีแบรนด์ La Glace ที่เขาเหมือนทำความ Y2K แล้วแบบว่าเป็นสีแบบ blush ของเขาอะที่เป็นสีอมม่วงๆแบบนี้แล้วแบบ เออมันน่ารักนะ ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ในชีวิตจริงอะปาไม่เคยได้ใช้เลย หรือว่าในการรีวิวก็ไม่เคยได้ใช้สีแบบประมาณนี้ ให้ทุกคนดูกันมันจะเป็นอารมณ์แบบชมพูอมม่วงๆแบบที่เมื่อปี 2023 มันค่อนข้างจะฮิตมากๆเลยนะคะ สีโทนประมาณ Y2K ประมาณนี้ ซึ่งสีมันน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้แหละคนผิวขาวผิวเข้มก็สามารถใช้ได้ น่ารักมากๆเลยค่ะ สีสุดท้ายค่ะ น้องดาวเขียวนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสีแดงเลยนะคะ เห็นปะสีแดง ซึ่งแบบทั้งหมด 6 สีแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ นี่สีแดงเนาะ เกลี่ยออกมาก็ยังมีความชัดเจนอะลองดู ก็อันนี้มีกลิ่นเบอร์รี่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ pigment แน่นมาก ทุกอันอะ pigment สีคือแน่นทุกอันเลยทุกคน แล้วก็เกลี่ยง่ายค่ะ เป็นเนื้อ matte ที่สบายปากทุกอันเลยนะ โอเค สีสุดท้ายน้องดาวเขียวค่ะ เป็นโทนแดงที่พอลงกับปากเกลี่ยกับแก้มอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะแบบน่ารักอีกเหมือนกันนะคะ ดูดิ สีแบบน่ารักมากๆเลยทุกคน คือแบบปามต้องบอกเลยว่าปามชอบทุกสีเลยนะ ที่แบบ รีวิวอะนะคะ น้องดาวเนี่ยเขามีด้วยกันอยู่ 6 สีด้วยกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นลิปจิ๋วที่แบบพกใส่กระเป๋าทั้ง 6 สี แบบเดินทางได้เลย แล้วก็แบบคือเราสามารถเลือกได้เพราะว่ามันมีครบทุกสีนะ ครบทุกเฉดคือเหมือนแบบจะมีชมพูตูน มีส้มอิด มีส้มไปเลย มีแดงอิดนิดนึง มีแดงแบบบาร์บี้ แล้วก็มีแบบแดงแบบที่แบบเป็นประมาณเนี้ย แดงแบบแดงสดไปเลย ซึ่งแบบมันใช้ได้ทุกๆสีทุกๆเทศกาลทุกๆแบบว่างานอะไรเงี้ย จะงานปาร์ตี้กลางคืน งานทำบุญก็ได้ ไปงานแบบบุญหรือว่างานแต่งงานก็ได้อะไรเงี้ย แบบหรือว่าเดทกับแฟนอะไรเงี้ย คือมันครบหมดเลย คือสามารถแบบ6สีใส่ในกระเป๋าเล็กๆ เครื่องสำอางของเราไปได้นะคะ แล้วก็เล็บจิ๋วนะคะ คือในความรู้สึกของปามคือ1เลยคือพกพาง่ายค่ะ แต่ว่าความพกพาง่ายของเขาเนี่ย ด้วยความที่มันจิ๋วมาก มันอาจจะทำให้ตกหล่นหายได้ง่าย และการจับถือเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะ แล้วก็ อย่างที่สองเนี่ยมันรู้สึกว่าเนื้อสีดีเลยอะ pigment สีแน่นค่ะ ปาดปุ๊บได้สีปั๊บนะคะ แล้วก็blend ดีเกลี่ยดี เนื้อมีความ matte แต่ก็นุ่มแล้วก็ลื่นค่ะ ส่วนเรื่องการติดทนสำหรับการที่แบบลองเช็ดปากอะอยู่ติดทนอยู่นะทุกคน แล้วก็สามารถใช้ทั้งแก้มตาปากแหละ แต่วันนี้ลงแค่แก้มกับปากให้ดูเนาะ ก็อาจจะให้ดูสีอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบมานี้ เดี๋ยวมันจะพยายามลิงก์ ใน Shopee ไว้ให้นะคะว่ามันแบบมีขายที่ไหนบ้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะซื้อเลยนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วมันซื้อมาเมื่อปีที่แล้วมั้งหรือปี 2022 คือจำไม่ได้แล้ว แต่ซื้อมานานแล้ว แล้วก็พอเอามาลองใช้แล้วแบบเฮ้ย เนื้อมันดีอ่ะ มันน่ารัก แล้วมันก็พกพาง่ายนะคะยังไงก็ลองดูก็แล้วกันนะคะทุกคนผมจะลิงก์ใน Shopee ไว้ให้ถ้ามันหาเจอนะคะ โอเค วันนี้ลาทุกคนไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ปั๊มด้วยนะคะ ตามปั๊มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee8 Twitter หรือ IG @Pamalee8 หรือว่าTikTok Pamalee8 นะคะ ถ้าใครยังไม่กด subscribe ก็สามารถกด subscribe ปั๊มได้ด้วยนะคะ หรือใครใจดีจะกด donate นะคะ กดปุ่ม super thanks ก็รายได้ตรงนั้นก็จะส่งตรงถึงปาล์มหรือว่าจะดูโฆษณาให้ปาล์มทุกๆชิ้น ก็ได้เช่นกันเพราะว่าตรงนั้นก็จะเป็นรายได้ส่งตรงถึงปาล์มด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย